โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic นะครับหรือว่าเกมถังซานภาคหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับนะก็ต้องขอย้ำก่อนนะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของตัวเกมนี้เนี่ยนะครับเราน่าลงทุนในการเติมเงินเซิร์ฟเวอร์จะอยู่นานหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อสังเกตต่างๆนานานะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาชักจูงเพื่อนๆให้ทำตามสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับนะเงินใครเงินมันนะครับนานาจิตตังเพื่อนๆจะเติมหรือไม่เติมเนี่ยก็สุดแล้วแต่แต่ผมแค่เอาข้อมูลเนี่ยที่ผมได้รับมาเนี่ยนะครับนะเอามาบอกให้เพื่อนๆรู้และกันประมาณนี้นะอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวของ SoulLand Magic นะครับหรือว่าถังซานเซิร์ฟนี้นะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้อ่าพูดง่ายๆคือมันคือเซิร์ฟเถื่อนนั่นเองนะครับนะเพราะว่าแอดมินเขาเนี่ยนะครับก็ตอบมาแล้วแหละว่ามันคือกึ่งกึ่งซึ่งเอาตรงๆนะเซิร์ฟเวอร์แบบกึ่งกึ่งมันไม่มีครับมันมีแค่เถื่อนกับแท้เพราะฉะนั้นเซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟเถื่อนนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยนะครับนะเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมซึ่งเซิร์ฟแท้รอบก่อนก็ผู้ให้บริการเวียดนามนะครับเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับถามว่ามันน่าลงทุนไหมมันน่าเติมหรือเปล่าแอดมินเขาบอกมานะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยแจกเยอะไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นะครับนะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะเติมเยอะๆเลยอะไรประมาณนี้นะแอดมินก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับนะอ่าเกมนี้เขาแจกเยอะมากๆอะไรประมาณนี้เนาะก็ตามสไตล์ของเกมที่ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นั่นแหละนะครับเนาะก็คือเขาจะค่อนข้างแจกเยอะอย่างเช่นปัจจุบันนี้มีแจกโค้ดสองโค้ดใช่ไหมครับแล้วก็มีแจกถังซานฟรีใช่ไหมอีกหนึ่งโค้ดแล้วก็จะมีแจกโค้ดที่มันเป็นแฟนตัวยงอีกหนึ่งโค้ดรวมทั้งหมดสี่โค้ดใช่ไหม ซึ่งโค้ดถังซานฟรีเนี่ยเขาจะแจกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ของถังซานแจก diamond ใช่ไหมครับนะแจกเพชรเนี่ย สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด แจกใบกาชา ยี่สิบ ใบ แล้วก็โค้ดอีกโค้ดหนึ่งเนี่ยก็แจกใบกาชา ยี่สิบ ใบ แล้วก็แจก diamond สองร้อยไอ้สองพันแปดสิบแปด เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันก็แจกเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะเติมไหมก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับเนาะตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันยังไม่มีโปรโมชั่นออกมาซึ่งผมดูแล้วนะตัวเกมเซิร์ฟนี้น่าจะโปรโมชั่นเนี่ยถูกกว่าเซิร์ฟก่อนๆแน่นอนนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยเราน่าลงทุนในการเติมไหมนะครับมันไม่ใช่เซิร์ฟแท้นี่มันจะอยู่นานหรือเปล่านะครับนะต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยสุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยอยากลองเล่นเป็นสายฟรีดูก่อนอะไรประมาณนี้ส่วนตัวนะหรืออาจจะเติมสักสามสิบห้าบาทก็ได้เอามู่ไปมาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถามว่าเกมนี้จะอยู่นานไหมโดยปกติแล้วนะครับเกมเซิร์ฟเถื่อนจะอยู่นานกว่าเซิร์ฟแท้เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ครับสังเกตว่า Soul Land อ่าภาคอ่าตัวของภาคหนึ่งเนี่ยเซิร์ฟเก่านะครับที่เพิ่งปิดตัวไปประมาณ เจ็ดแปด เดือนก่อนใช่ไหมครับเนาะเขาแบบว่าผู้ให้บริการเนี่ยเป็นเวียดนามเหมือนกันสังเกตนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเวียดนามเหมือนกันผู้ให้บริการแต่ว่าเซิร์ฟก่อนเนี่ยเขาเสียค่าลิขสิทธิ์ในการซื้อเกมมาแล้วมันต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ในการต่อสัญญาใช่ไหมซึ่งตัวเกมมันทำรายได้ต่อไม่ได้หรือว่าอาจจะแบบว่า รายได้น้อยลง มี bug มีคน refund อะไรเยอะแยะไม่รู้นะครับ มีทั้งโปร มีทั้ง bug มีทั้ง refund แล้วไม่แบน ไอ ดี อย่างเงี้ย ผู้ให้บริการเนี่ยบริการไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แล้วคนก็เลยไม่ค่อยเติม และสุดท้ายก็ต้องปิดตัวไป เพราะว่าถ้าจะต่อสัญญาต้องซื้อเกมต่อเสียเงินต่อใช่ไหม แต่อย่างที่บอกครับ ตัวของเกมภาคเนี่ยมันเป็นเกมเซิร์ฟเถื่อน แล้วก็ patch เนี่ยเป็น patch ของเซิร์ฟจีนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์ มันเสียแค่ค่าเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ค่าพนักงานในการดูแล อย่างเช่นแอดมินอย่างเงี้ย สังเกตครับเซิร์ฟก่อนเนี่ยเหมือนเขาไม่ลงทุนกับแอดมินเลย แอดมินแม่งไม่ตอบคนเลยสักครั้งเดียว สังเกตไหมมีแค่หน้าที่มาบอกแบบว่าอารมณ์ประมาณแบบ พิมพ์บอกกิจกรรมอะไรแค่นี้ก็จบไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของเราเลย แต่สังเกตครั้งนี้ครับเหมือนเขาจะจ้างแอดมินมาที่ค่อนข้างดีพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการตอบคอมเมนต์ในเพจหรือว่าตอบคอมเมนต์ในกลุ่มเนี่ยนะครับแอดมินคือแม่งไปนั่งตอบเลย แล้วเราสามารถ inbox เข้าไปถามในเพจของเขาได้เลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบโต้ตอบเนี่ยผมมองว่าเหมือนเขาจะไม่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์อะแต่เขาเอาเงินเนี่ยมาจ้างคนนะครับมาดูแลเป็นแอดมินจ้างคนไปดูแลเกมใช่ไหมจ้างคนเนี่ยนะครับมาแบบว่าทำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เสียแค่ค่าในส่วนตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็เลยประหยัดถ้าถามว่าส่วนตัวผมคิดว่าตัวเกมนี้น่าจะเปิดได้นานกว่าโดยหลักแล้วนะอย่างที่บอกครับมันไม่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์ไงค่าลิขสิทธิ์ซื้อทีเป็นล้านเป็นสิบล้านน่ะคิดสภาพครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการที่จะต่อสัญญาต่อเนี่ยเขาต้องคิดแล้วคิดอีกไงเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเก่าก็เลยปิดไปแต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยอย่างที่บอกเปิดใหม่ปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนครับเซิร์ฟเถื่อนใช่ไหมไม่เสียค่าลิขสิทธิ์เขาเลยสามารถจ้างแอดมินจ้างทีมงานแปลไทยใช่ไหมแล้วก็จ้างในส่วนตัวของคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยมาดูแลระบบแล้วก็จ้างในส่วนตัวของแบบว่าซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่มันอาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมมองว่าตัวเนี้ยน่าจะอยู่นานกว่าเซิร์ฟแท้โดยหลักๆแล้วอย่างที่บอกเนาะมันไม่ได้เสียซื้อค่าซื้อลิขสิทธิ์อะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะมันสุดแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะเติมเงินหรือเปล่าเพราะส่วนตัวผมเนี่ยก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าผมเนี่ยอาจจะไม่เติมเงินหรืออาจจะเติมสามสิบห้าบาทก็พอลองทดสอบเล่นเพราะอย่างที่บอกนะว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟแท้อยู่ดีเข้าใจไหมและอีกอย่างหนึ่งที่ใครจะเติมเนี่ยก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่ใช่เงินผมนานาจิตตังเพื่อนๆจะเติมเพื่อความสุขของตัวเองเนี่ยก็ได้เพราะว่าสายเติมเนี่ยเขาเติมอยู่แล้วครับจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟแท้เนี่ยมันเติมอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับผมแค่พูดให้คนที่แบบกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเติมดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองหลักๆก็จะประมาณนี้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูเองแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นมาเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเติมเงินเกมนี้ผมถามแอดมินไปแล้วการเติมเงินเกมนี้เติมเงินผ่านบัญชีนะครับธนาคารแล้วก็ คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้น สอง สองข้อนี้ผมเลยเป็นข้อสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยตอนนั้นผมคิดว่าแม่งต้องเป็นเซิร์ฟเถื่อนแน่เลยสรุปก็คือเป็นเซิร์ฟเถื่อนจริงๆเพราะฉะนั้นเติมเงินเกมนี้นะครับไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะนับจากยอดการเติมเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเติมเข้าผ่านบัญชีแล้วก็ผ่าน คิว อาร์ Code อะไรประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นกรุงไทยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เกมเถื่อนเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยเขาจะเติมเงินผ่านกรุงไทยประมาณนี้นะครับเนาะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ลองเอาไปตัดสินใจกันเอาเองดูนะครับผมไม่ พูดแล้วกันเพราะว่าเงินใครเงินมันนะครับนะส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปเติมเล่นฟรีหรือไม่ก็สามสิบห้าบาทแต่ว่าดูเชิงก่อนนะถ้าเซิร์ฟมันดีก็อาจจะแบบสนับสนุนก็ได้อะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยกันครับนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ